สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรและช่วยในอาการบำบัดต่างๆสองช่องนี้นะครับลุงโจสมุนไพรและโจฮักนะสารคามกดกระดิ่งกิ๊งๆนะท่านผู้ชมในการติดตามข่าวสารต่างๆมากมายเกี่ยวกับสมุนไพร และบำบัดโรคภัยต่างๆเราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรที่ช่วยในการบำรุงโลหิตนะครับและช่วยขจัด บำบัดเกี่ยวกับอาการของลมพิษท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงและก็แนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรที่อยู่ข้างๆโจนะครับเราก็ให้ความรู้ไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมท่านใดนะครับถ้ามีแล้วนะครับก็ขอให้นะครับไปประพฤติปฏิบัติได้เพราะ ส่วนที่เราจะจะไปใช้จริงๆก็คือส่วนที่เป็นผลและก็เมล็ดในการที่เราจะเอามาบดผสม กับน้ำผึ้งก็คือไปตากแห้งก่อนแล้วก็มาบดผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนท่านผู้ชม เราก็จะมาบำรุงเกี่ยวกับเลือดบำรุงโลหิตของเราแต่ในเมื่อโลหิตของท่านนะครับ เป็นอาการของที่บ่งบอกก็คือ ลมพิษ นะครับลมพิษก็คือนะครับเป็นอาการลักษณะหนึ่งขึ้นตามบริเวณผิวหนัง ของทุกๆท่านเลยไม่เว้นนะครับคือเด็กผู้ใหญ่สตรีและผู้สูงวัยหมดแต่นะครับอายุที่พบมากที่สุดก็คือ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีท่านผู้ชมเกี่ยวกับอาการของลมพิษมันจะมีลักษณะ อาการของเปื้อนๆนะครับสีแดงๆเป็นผุดเป็นอ่าเป็นผุดเป็นเปื้อนๆแดงขึ้นมาตามบริเวณใบหน้าคือทั่วตัวเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหน้าอกไม่ว่าจะเป็นคอไม่ว่าจะเป็นแขนไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างเลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนที่เราใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่จะมาบำบัด ให้ดีขึ้นท่านผู้ชมในการเราใช้สมุนไพรในการบำรุงโลหิตนะครับเราใช้ของส่วนที่เป็นเมล็ดท่านผู้ชม ในการที่จะเราจะไปเอา ไปบดนะครับไปตากแห้งก่อนแล้วไปบด พอบดเป็นผงเราก็ผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนนะครับ เช้าเช้าเช้าหนึ่งลูกกลอนเย็นหนึ่งลูกกลอนนะครับหรือกลางวันด้วยก็ได้ท่านผู้ชมอันนี้ผมกินผลสุกของเขานะพิลังกาสาท่านผู้ชมในการที่เรามาให้ความรู้วันนี้เกี่ยวกับบำรุงโลหิตบำรุงเลือด และเลือดของเรานี่แหละมันไม่ดีเราก็จะมีสมุนไพรชนิดนี้ในการที่มาแนะนำวันนี้นะครับตอนอากาศตอนเย็นๆท่านผู้ชมอุณหภูมิก็ประมาณยี่สิบกว่าองศานะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันตกเร็วท่านผู้ชมยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้ทำให้นะครับ ร่างกายของเราบางคนเนี่ยมีอาการแพ้ก็คือ ลมพิษท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าฝนอะไรก็แล้วแต่เป็นหมดเลยเพราะว่ามันมาจากเลือดของท่าน เพราะว่าเลือดของท่านมันมีพิษ เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่จะมาเรียนรู้วันนี้ก็คือพิลังกาสาด้วยการใช้เม็ดนะครับผลของเขานี่แหละเม็ดไปบด หรือทำเป็นบดเป็นผงนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนชาท่านผู้ชมผสมกับน้ำ น้ำสะอาดหรือน้ำอุ่นก็ได้กินนะครับก็คือเช้าแก้วเย็นแก้วนะครับก็คือเช้าหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะครับถ้าเราเอาไปบดแล้วนะเช้าหนึ่งช้อนชาเย็นหนึ่งช้อนชานะครับเอาไปบดเป็นผง แล้วเราก็เอาชงกับน้ำอุ่นๆธรรมดาท่านผู้ชมเช้าและเย็นนะครับก่อนอาหารสบายๆอันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง และเราจะมาถ่ายชัดๆนะครับว่าพิลังกาสาในการบำรุงโลหิตและแก้อาการลมพิษนะครับการลมพิษนี่อายุสี่สิบไอ้ยี่สิบถึงสี่สิบปีนี้ขึ้นไปเนี่ยจะพบบ่อยมากที่สุดผู้หญิงหรือผู้ชายก็เป็นได้ท่านผู้ชมแต่เด็กก็เป็นได้เช่นกันเพราะว่าสภาพอากาศนี่ไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นหนาวไม่ว่าจะเป็นร้อนนะครับลมพิษมาจากเลือดเป็นพิษ ไปทำความรู้จักกันกับสมุนไพร พิลังกาสา เอาท่านผู้ชมเราก็จะมาดูเกี่ยวกับสมุนไพรพิลังกาสาในการที่เราจะเอาผลของเขาเนี่ยนะครับไปตากแดดให้แห้ง อันนี้ผลสุกแล้วท่านผู้ชมพิลังกาสาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณ และช่วยในการบำรุงโลหิตนะครับและวิธีการทำก็มีมากมายท่านผู้ชม มันมีสองวิธีที่เราจะมาบอกกันนะครับเราดูเม็ดของเขาก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือนะครับเม็ดก็ยังไม่แก่นะครับส่วนนะครับพิลังกาสาอ้าวนี่ก้านนี้ก็คือแก่แล้วท่านผู้ชมเราก็จะเอาเม็ดแก่ๆนี้แหละครับไปตากแดดให้แห้งแล้วก็เอาเม็ดของเขาเนี่ยมาบดเป็นผง และก็ทำเป็นชาชงดื่มทำอย่างไรนะครับพอบดเป็นผงแล้วนะท่านผู้ชมเราก็จะเอา อ่าหนึ่งช้อนชานะครับตักเอาหนึ่งช้อนชาผสมกับน้ำหนึ่งแก้วนะครับกินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น นะครับอาการ พวกลมพิษต่างๆก็จะไม่เป็นเพราะว่าเลือดเราดีเลือดลม เราดีเลือดลมไหลเวียนดีเพราะสมุนไพรพิลังกาสานะครับในการที่เราทำเป็นชาชงดื่มนะครับก็คือบดเป็นผงนะท่านผู้ชม บดเป็นผงเนี่ยมันเป็นสมุนไพรบำรุงโลหิตได้อย่างดีเลยนะครับ สำหรับเมล็ดของเขานะครับ เอาทั้งผลนี่แหละท่านผู้ชมทำการที่ไปบดเป็นผงนะครับเขาเรียกว่าทำเป็นชาชงดื่มแต่อันเนี้ยโจยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ได้ทำเป็นชาชงดื่มแต่ว่าเป็นการบอกวิธีท่านผู้ชมและอีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็จะมาพูดกันเราไปดูทางกิ่งทางนี้ดีกว่านะครับ มันก็จะมีทั้งเม็ดสุกแล้วก็ อ่ายังไม่สุกนะท่านผู้ชมยังไม่สุกนี่ก็แดงๆอยู่เนี่ย นะครับพิลังกาสานะครับเอาอีกวิธีหนึ่งเราก็จะบอกกันก็คือเอาเม็ดแก่ๆอย่างนี้แหละท่านผู้ชมไปตากแดดให้แห้งแล้วก็มาบดเป็นผงนะครับ ตากแดดให้แห้งแล้วบดเป็นผงเราต้องดูด้วยนะว่ามีความชื้นอีกหรือไม่นะครับเราตากอีกก็ได้นะครับพอบดเป็นผงแล้วเราไปผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนนะครับปั้นเป็นลูกกลอนแล้วเราก็กินเช้าเม็ดเที่ยงเม็ดแล้วก็เย็นเม็ดนะครับ อ่าเม็ดเท่ากับอ่าปลายนิ้วก้อยนะท่านผู้ชมปลายนิ้วก้อยไม่ใหญ่มากมายก็เท่านี้แหละเท่ากับผลของเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้สมุนไพรในการบำรุงโลหิตบำรุงเลือด ได้อย่างดีจริงๆนะครับเพราะว่าเราบอกวิธีกันแล้วเป็นสองวิธีนะครับในการที่เป็นชาชงดื่มหรือแม้แต่ปั้นเป็นลูกกลอนนะครับปั้นเป็นลูกกลอนเนี่ยผสมน้ำผึ้งนะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงโลหิต พอเลือดเราลมไหลเวียนดีนะครับ เลือดเราดี อะไรจะมาเป็นลมพิษล่ะท่านผู้ชมใช่ไหม นะครับเพราะว่าลมพิษเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ สร้างความรำคาญ ได้มากมายแต่นะครับเมื่อลมพิษมันมีอาการแบบเฉียบพลันและก็เรื้อรังเนี่ย บางคนก็หายภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับจนถึงหกสัปดาห์ท่านผู้ชมแต่บางคนน่ะเป็นหกสัปดาห์ขึ้นไปนะครับแบบเรื้อรังเนี่ยมันก็สร้างความรำคาญนะครับไม่ว่าจะเป็นการเราหลับเรานอนนะครับแล้วก็เราก็จะเกิดอาการคันนะครับ ลมพิษนะครับเลือดเราดีเลือดลมไหลเวียนดีบำรุงโลหิตบำรุงเลือดนะครับ เราจะใช้สมุนไพร พิลังกาสาด้วยการใช้เม็ดในการบดทำเป็นยานะครับบดเป็นผง ไปผสมกับน้ำอุ่นทานนะครับก็เช้าแก้วเย็นแก้วนะครับก็คือใช้หนึ่งช้อนชานะครับครั้งละหนึ่งช้อนชา ส่วนบดอ่าบดเป็นผง อ่าปั้นเป็นลูกกรนะครับไปผสมกับน้ำผึ้งเนี่ย นะครับเช้าเม็ดเย็นเม็ดหรือจะเช้ากลางวัน เย็นนะครับครั้งละหนึ่งเม็ดก็ได้ท่านผู้ชม อ่านี่โฟกัสสักนิดหนึ่ง พิลังกาสา บำรุงโลหิตบำรุงเลือด เพื่อที่เลือดจะเราจะได้ไม่เป็นพิษอีกต่อไปไม่ไปเกิดบนผิวหนังของเราที่เขาขึ้นชื่อว่าลมพิษ ช่างงั้นนักแลเลยครับ พิลังกาสา ท่านผู้ชมครับเราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าพิลังกาสาเนี่ยช่วยในการบำรุงโลหิตก็หมายถึงบำรุงเลือดของเรานะครับมันก็จะมีวิธีการนำไปใช้เพื่อที่นะครับก็จะปรับเลือดของเราให้ดีขึ้นไม่ต้องมาเกิดลมพิษบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อนเป็นฝนเป็นหนาว บางคนถึงขนาดเกิดอาการแพ้นะครับเขาเรียกว่าภูมิแพ้นะครับอาจจะเกิดจากอากาศสภาพอากาศทั่วไปและก็สิ่งแวดล้อมท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเลือดลมเราดีไหลเวียนดีเราก็จะไม่เป็นเกี่ยวกับอาการของลมพิษอาการของลมพิษเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น อ่าเป็นเปื้อนเปื้อนสีแดงๆนะครับเกิดขึ้นตามทั่วบริเวณร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นใบหน้าไม่ว่าจะเป็นคอแขนขาเป็นหมดเลยนะครับทั่วร่าง เราใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่เราเอาเม็ดไปตากแดดให้แห้งแล้วก็บดเป็นผงและก็ตัก บดเป็นผงแล้วก็ตักหนึ่งช้อนชานะครับตอนเช้ากินหนึ่งช้อนชาตอนเย็นกินหนึ่งช้อนชาเพื่อนะครับ บำรุงโลหิตบำรุงเลือดของเรา เลือดดีไหลเวียนดีเราก็จะไม่มีอาการของลมพิษอย่างน้อยๆก็แก้ได้เลยท่านผู้ชมก็คือมันจะช่วยบำรุงบำรุงเลือดของเรา มันก็จะเกิดแรงต้านนะครับในการที่เราจะมาเป็นโรคเกี่ยวกับลมพิษได้อย่างง่ายดายพี่ลังกาสา เม็ดสุกๆเนี่ยท่านผู้ชม กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการที่เราจะมาใช้สมุนไพร พิลังกาสาในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับอาการของลมพิษ และท่านผู้ชมทราบไหมเป็นสมุนไพรในการบำรุงโลหิตบำรุงเลือดของเราถ้าเลือดดีทุกอย่างก็ต้องดีไม่เป็นลมพิษอีกต่อไป เพราะ พิลังกาสาบำรุงโลหิตชะงัดอะไรเลยครับ สวัสดีครับ